ครับอยู่กับผมเอ่อช่องอะไรไม่รู้นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Poppy Playtime chapter สองนะครับเอ่อผมให้แขกรับเชิญคนเดียวนะครับพูดหน่อยดิ เอ่อ แป๊บ ก็เหมือนกับ chapter แรกนะครับผมนะผมรู้ทุกอย่างแต่ว่าผมไม่ได้เล่นเพราะฉะนั้นผมจะเล่นสามสองหนึ่งเริ่ม เป็นไงวะ เฮ้ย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 ใครวะเฮ้ย เฮ้ยมันไม่รู้เลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย ไอ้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  โอ้โหโคตร Skibidi โอ้โหเซ็กซี่มากครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหลูฟี่
Playtime Co's new patented elastic plastic.
โอ้ elastic plastic อ๋อ
You can stretch, pull, and twist Mommy Longlegs in the craziest way.
อ๋อ โอ้ โอ้โอ้โอ้ย
She loves watching you play. When you're having fun, she's having fun.
jump scare อ่ะฮะ
The new Mommy Longlegs from Playtime Co.
เฮ้ย wake up อะไร
What's the time?
wake up อะไร เออ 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 เฮ้ยเฮ้ยอ๋อเมื่อกี้อะไร เมื่อกี้อะไร เฮ้ย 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 what the hell เฮ้ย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  wake up อะไร เฮ้ย oh my god wake up อะไร อ่ะตื่นแล้วเนี่ยอ่ะตื่นตื่น ตื่นแล้ว โอ้ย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 ตื่นตื่นตื่นโอ้ยหลับหลับหลับโอ้ยตื่นตื่นตื่นโอ้ยหลับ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 โอ้ยตื่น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 โอ้ยหลับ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  โอเค เริ่มยัง แหลกแน่เลยวะ โอเค โอ้มืดตัวตื้อเลย อือหือ ไปไหนวะเนี่ย อือหือ ต้องไปไหน วัด เดินตรงนี้อ่ะฮะ นี้อือหือ โอ้ What the freak แป๊บตั้งค่าแป๊บ เอ่อ มันมืดเกินไปอะ Bright โอเค อะไร Do you want quit game ไม่ โอเค ต้องไปไหนเอ่ย ทางนี้สิ ทางไหนวะ อ๋อ ทางนี้เหรอ อะไรใจดี
Keep going.
กุมกุมโน เอ้าไม่ใช่ แล้วจะขึ้นไง มืดอยู่ดีเนี่ย เอา เอา เอาแล้วจะไปไงอ่ะ อ๋อ เอ๊ะ โอเค เว้ยโอเค โอ้ไม่รอดอยู่ดี โอ้ยหัวร้อนไอ้ ไอ้ ไอ้ ไอ้
ไม่รู้เรื่องแหละpoppy playtime
ไอ้ เอ้ย โอเคได้สักที
อันนี้คืออะไร
เจ็บตัวสองอุ้ยฮักกี้หวัดดี <laughs> อ่ะเอาเฮ้ย เอาเฮ้ย
Does someone need a hug?
ไม่
Give me a big squeeze.
ไม่
I promise I won't bite.
เออแล้วไง เฮ้ย บั๊กเปล่าวะเนี่ย ทำไมมันจับของไม่ได้วะ อ้าย อือ โอ้ยหัวร้อน
เปล่าจะดูดูในป๊อป
โอเค อือหือ กดตรงนี้เพื่อเป็นคีย์
เหี้ยเนี่ย
อ่า
เหี้ยเนี่ย
แล้วก็ อัดคลิปอยู่แป๊บนึง แล้วก็ วุบวุบ วุบวุบปั๊บปั๊บคิวลาปั๊บเปียโอเคไม่ได้ แล้วก็เข้าห้องนี้ แล้วก็โทฟี่เก็บได้ปะ โอเค อ่ะวัด อือฮึอ๋อเนี่ยเด เดซีเดซีโอเค
อืม สี่
แล้วก็มีเทปปึ๊บ โอเคแล้วก็เก็บ แล้วก็ใส่ ไม่ดูหรอกครับผมรู้เรื่องเรื่องแล้ว
Playtime Co.
แล้ว ก็
is the product of a great man by the name of Elliot Ludwig, divorced but a family man at heart.
His sights were always set on bringing amazing toys to amazing children around the globe.
อ๋ อโอเค ทำเป็นละ
Ludwig spent countless hours in the factory, working overtime relentlessly in an attempt to continuously innovate and surprise.
ต้องกด ค้าง กดแล้วก็ค้าง อ้าว โอ้ยเหี้ย
In the nineteen
Sorry,
ป๊อปปี้
I didn't mean to scare you.
sixties, an unfortunate family death had pushed Ludwig down to his lowest.
I was just trying to get the power back on.
โอ้ไวฟูผมไวฟู
But with so much ambition, he rose back up and continued to fulfill his vision for the Playtime Co.
ผม อย่าให้ทำอะไรจัดมาเด้
Toy Factory. Ludwig could never be content leaving a project unfinished. But just how did one man come to create such an astounding empire?
แป๊บนะ ป๊อปปี้ แป๊บนะป๊อปปี้
How did he manage to stay determined even after suffering such a tragic loss?
อือฮึ
It all began in the fateful year
อือ ฮะ
of nineteen
อือฮึแล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็ เป็นไง เป็นไง
<laughs> Um, I wanted to thank you for freeing me.
เล่นอะไร
อ่าฮะ ขอบคุณ ครับ
I was stuck in there for so long.
ไม่เป็นไรครับ ครับ ครับ อ๋อ ขอบคุณ ผมเหรอ
Glad to pay you back.
อ๋อ ติดมาอยู่ในนี้นานแล้วใช่ไหม โอเค ได้
There's a train station nearby.
ฮะ มี train station งั้นเหรอ
It needs the code, and I have it. We're gonna get out of here.
ขึ้นดิวะ
As soon as you get on up here.
เฮ้ย
<laughs>
โอ้ย เอา
Come on.
เออ รู้แล้ว กำลังไป
While I'm still a doll. <laughs>
โอเค กลับมาได้สักที หวังว่าจะไม่แหลกนั่นเนี่ย
Hey, I'm up here. I see you.
เออครับ รู้แล้ว
I should be able to follow you through the fence. This way.
เงียบๆดิป๊อปปี้ โอ้ยข้างล่าง โอเค
อานิก้า
โอเค โอ้อ้าตาย
ที่ตกตื่นเอาเออ
เฮ้ยมันยังไม่จบ อืม มันจบแล้ว เออ get up อีกแล้ว เหนื่อย
เหลือใช่ไหมไม่เหลือใช่ไหมเอาไม่เหลืออยู่
จะไปเกิดตรงไหนเนี่ย โอเค อือฮะวูบตาย นวัตกรรมคือกุญแจ บางทีเราอาจจะลืมความตายไปแล้วก็ได้ <gasps> โอ้ my god ทฤษฎีเออรู้แล้ว ไม่ต้องพูดหรอก แล้วเมื่อไหร่ผมจะผ่านไปจากตรงนี้ได้เนี่ย กดปั๊มปั๊มวุบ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่ยังไม่ยังไม่ตายยังไม่ตายเออเออโอเค ผมว่าชาร์จดีก็ไม่ผ่านว่ะเอ้ยอะไรอะ emergency lockdown อือฮึไม่รู้ แปลไม่ออกอันนี้ ผมว่า part นี้น่าจะได้แค่นี้แหละ ไป เฮ้ย ได้แล้ว เฮ้ย ผ่าน โอ้ my god ผ่านแล้ว โอ้ เฮ้ย ป๊อปปี้เธอเป็นของฉันคนเดียวรู้ไหม
Listen, I'm going to need you to trust me.
ครับ เฮ้ย เฮ้ย ป๊อปปี้ เอาเพื่อนคืนมา เอาป๊อปปี้คืนมาอ้าเอาเพื่อนคืนมา เฮ้ย ไป ป๊อปปี้ผมต้องรีบไปหาป๊อปปี้ต้องรีบไปช่วยป๊อปปี้ฉันต้องรีบไปช่วยแฟนฉันฉันต้องรีบไปช่วยแฟนฉันไม่รู้หรอกนะว่าป๊อปปี้อยู่ไหน รีบเร็วๆ ไป ต้องรีบไปเอาป๊อปปี้คืนมาป๊อปปี้ ป๊อปปี้
It's been so
เฮ้ย เฮ้ย
long.
อะไรอ่ะ เฮ้ย
Isn't this exciting, Poppy?
เย็ด
Very exciting, Mommy.
เฮ้ย
Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape.
เอามือ คืนมา เอามือกูคืนมา
How is that fun?
มานี่
Instead, why don't we make a game out of it? The game station is still working.
อย่ามากวนประสาท มานี่
It will be just like old times.
ลงมา
And if you win all three games, I'll give you the train code.
ลงมา เอาป๊อปปี้คืนมา เอาป๊อปปี้คืนมา
Mommy loves that idea, Poppy.
โอ้ยหยุดพูดดิ เริ่มรำคาญ ละ
Going to have so much fun.
เอาป๊อปปี้คืนมา
Head to Musical Memory, and Mommy We'll get things started.
พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหม
Obey the rules,
พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหม
or I'll tear you apart
พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหม
and eat your insides
พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหม
while you're still alive.
ไม่รู้เรื่องใช่ไหม พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหม เอาป๊อปปี้คืนมา ผมได้เป้าหมายของเกมนี้แล้ว ผมต้องไปเอาป๊อปปี้คืนมา แฟนฉัน เริ่มมาก็โดนขโมยแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ย What the hell? เฮ้ยเดี๋ยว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 โอเค จะขังกันใช่ไหม เย้ วิ่งเล่นดีกว่า ได้เวลากลับบ้านแล้ว ภาพมันไม่ค่อยสวยเพราะผมเครื่องผมเล่นไม่ไหว ดู
Preparing for departure in three, two, one.
ครับ พูดมากกว่า นี่ตายไปเถอะ ก็เนี่ยสามสองสิบเฮ้ย
Hi, kids. Welcome to the game station.
อ่ะฮะ
I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play. These little tests show us just how crazy strong and smart you are.
พูดไปก่อนนะ กิน น้ำก่อน
Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing musical memory. See you in a bit.
โอเค กินน้ำเสร็จแล้ว เฮ้ย ในมือถือมันเปิดให้เลยอะในคอมมันต้องให้มันเปิดให้ ไปไม่ได้อีก อืม มันหาเรื่องให้เราลงว่ะ ปุ๊บ ว้า ไม่รอด ได้อยู่ไหนเนี่ย มองไม่เห็นอะเฮ้ย เฮ้ย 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 เออ อ๋อ ก็ตรงนี้ ฉันรู้ จัดมาดิ แล้วก็ เออ กดตรงไหนอ่ะ อ๋อ นั่นไง โอเค โอเค กด แล้วก็ปึ้ง แล้วก็ปึ้ง แล้วก็ใส่ไปก่อนนะ เพื่อนผมนี่ก็จะไอ้นนท์อย่างเดียวเลยนะครับผมนะ ไม่ต้องสงสัยมันเล่นวิ่งไล่จับกันอยู่ ถ้าเกิดเสียงดังอะนะ ไม่มีสีอะอ่ะฮะ มาแล้ว โอเค อันนี้ผมรู้ ต้องขึ้นไปข้างบน เปิดดิเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยค้างค้างแป๊บนะ เอามานี่ ไม่ สี โอเค โอ้ยโอ้ยเกือบตกเออโอเค ก็ตกอยู่ดี ผมต้องรีบเล่นปึ๊บ อือหือ ใส่ เฮ้ย โทฟี่ ผมเห็น ยันไม่ให้หนีครับ ไม่ให้หนี ไม่ให้หนีครับ ไม่ให้หนี ใครดูช่องผมมาก็จะรู้นะครับผมนะว่าผมเป็นโรคกับคำว่า ก็ไม่ให้หนี โอ้ มาแล้ว มาหา มาหาลูกเร็วพ่อ ก็มาดิ มาเร็ว เย้ เย้ ว่าแต่มันใช้ไงวะ ใช้ไงอ่ะ อ๋อ นั่นเหรอ เย้ เย้ มาดิ เอามือ โอเค ไปฟังนี่เหรอ เฮ้ย นี่ไงหวัดดีบันโซบันนี่
I know when your birthday is.
อ้าว รู้วันเกิดฉันได้ไงอะไม่ ผมเกิดวันที่สิบสี่พฤษภาอย่ามาโม้
Make a wish.
อู้ อู้ ฮ่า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 มูฮ่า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 อืมไม่ได้อีทครับ ไม่ได้อีทอืมหวัดดี เฮ้ยเออเออโอ้ my god Playtime
Welcome to Musical Memory.
โอเค แป๊บนะกินน้ำก่อน
This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works.
โอเคกินน้ำเสร็จแล้ว
A sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you. Bunzo will slowly lower towards you. When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up. When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster.
อ่ะฮะ ครับ โอ้ชิต
If Bunzo reaches you, your test is over. The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession.
โอเค อย่า เพิ่งมานะบันโซ
That's all.
ฮ่า
Good luck.
อย่ามากุดลากเถอะ ฉัน ฉันมองก็อยู่ตลอดนะ อย่าคิดว่าฉันไม่เห็น
Oh, isn't it amazing?
เฮ้ย
Mommy hasn't seen the place up and running in years.
มาตอนไหนเนี่ย เฮ้ย
Mommy can only imagine how excited Bunzo must be.
เฮ้ย มันมา มัน เข้ามาเรื่อยๆนี่หว่า
It's been such a long time since he's been able to play, to chill,
ออกไป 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 ออกไป
to eat.
ออกไป เฮ้ย ออกไป
Oh, that's the dinner bell.
ไม่
Good luck.
ไม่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 เออเออ
Blue.
blue เออ
Blue.
เออ
Red.
blue red
Blue. Red.
blue red blue blue red blue
Blue. Blue. Red. Blue. Green.
blue red blue green
Blue.
blue red blue
Red. Blue. Green.
green
Blue.
เอ่อ blue red blue green blue เฮ้ย โอเค ยัง รอด
Round two.
เอ่อ
Red.
red เออ
Red. Red.
red red
Red. Red. Green.
red red green
Red. Red. Green. Blue.
red red green blue เฮ้ย
Red. Red. Green. Blue. Yellow.
red red green blue yellow เฮ้ย
Red. Red. Green. Blue. Yellow. Violet.
Red red green blue yellow violet นี่ เฮ้ย เกือบตาย
Round three.
ไม่ไหวว่ะ
Violet.
Violet เออ
Violet. Orange.
Violet orange orange ไหนอ่ะ นี่เหรอ
Violet. Orange. Violet.
Violet orange violet เฮ้ย
Violet. Orange. Violet. Orange.
Violet orange violet orange โอเค
Violet. Orange. Violet. Orange. White.
Violet orange violet orange white
Violet. Orange. Violet. Orange. White. Yellow.
เออ Violet orange violet orange yellow
Violet. Orange. Violet. Orange.
เออ
White. Yellow.
ไม่ลืมแล้วอะตายดีกว่า ไปแล้ว